ครับก็ ต้องขอขอบคุณเลยนะครับวันนี้นะครับนะมีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ นะซึ่งทางแอดมินเองก็จำท่านได้นะครับนะท่านแหมส่งสวัสดีตอนเช้าๆนะฮะมาให้ทางอบตของเราอยู่ตลอดนะครับแล้วก็เคยเป็นผู้ที่ติดตามการทำงานของทางอบตชัยบุรีนะครับโดยเฉพาะในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหีบศพโลงเย็นนะครับแล้วก็แอดมินจำได้นะครับว่าท่านเองเคยมา
ครับ
บริจาคให้กับเราในปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องขออนุญาตสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับผม
ครับครับ ผมนายนุสรณ์โพธิพันธ์ครับ
อ๋อนุสรณ์โพธิพันธ์นะครับ
อ่า ครับผม
ครับมีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนครับผม
ภูมิลำเนาตอนนี้อยู่ที่บ้านพนอมครับ
บ้านพนอมเนาะโอ้โหนะครับแล้วทำไมถึงทราบนะครับว่าเรามีโครงการฌาปนกิจสงเคราะห์แบบนี้ครับผม
ครับ บ้านพนอม ก็ดูในเฟซของอบต.ชัยบุรีครับ
ดูในเฟซนะฮะ
ครับครับ
นะเวลาท่านดูแล้วก็ได้เห็นการช่วยเหลือของเรานี่มีความรู้สึกยังไงครับ
โอ้ มีความสุขมากครับ
มีความสุขมากนะฮะ
และก็เป็นมีประโยชน์มากครับ
อืมครับ
ครับครับ
แล้วก็ทีมงานของเราก็ทำจริงนะครับแล้วก็ให้พี่น้องได้เห็นถึง
ครับครับ
เขาเรียกว่าความห่วงใยนะครับ
ครับครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คงจะ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับถ้าไม่มีท่านนะครับวันนี้ท่านมีความประสงค์จะมาทำอะไรครับผม
มาบริจาคอ่าเงินซื้อ
มาบริจาค
อ่า หีบศพครับ
ซื้อหีบศพใช่ไหมครับโอ้โห
ครับเนื่อง เนื่องเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครับ
โอ้โหอ่ะ Happy Birthday เลยนะครับ Happy Birthday เลยนะครับอ่าขอทายอายุนะฮะขอทายอายุเดี๋ยวให้แอดมินทายก่อนว่าจะถูกหรือไม่นะฮะ
<laughs> ครับครับ
น่าจะประมาณสัก หกสิบได้ไหมฮะ
หก หกสิบสองเข้าแล้วครับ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 
หกสิบสองแล้วนะครับโอ้แสดงว่าวันนี้วันครบรอบพอดีนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
อ่าวันที่หกตุลานะครับ
ครับผม
หกตุลานะ
ครับ ครับ
หกสิบสองแล้วโอ้โหนะครับนะ
ครับ ครับ
นะยังมีความสุขอยู่เลยนะครับ
ครับ ครับ
อ่าวันนี้จะมาบริจาค อ่าสนับสนุนแล้วก็บริจาคนะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับผม
สี่พันบาทครับ
โอ้โห สี่พันบาทเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่นะครับ
ครับครับ
นะฮะก็นี่เป็นลายมือของท่านนะครับคุณ
ครับครับ
นุสรณ์โพธิพันธ์นะครับก็เป็นลูกเป็นหลาน
ครับ ครับ
ชาวตำบลชัยบุรีนะแต่ว่าไปมีครอบครัวอยู่ที่ตำบลพะนอม
ครับครับ ครับผม
แต่ก็ยังไม่ ทิ้งบ้านเกิดเนาะยังยังติดตามยัง
ครับครับ ครับ
มาทำบุญตลอดนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผม ครับ ครับ
เดี๋ยวยังไงแอดมินขออนุญาตรับเอาไว้ก่อนนะคร
ครับ
บโอเคนะครับนะครับแอดมินถ่ายไปด้วยนะครับนี่นะครับ
ครับ ครับครับครับ ครับ
แอดมินจะขออนุญาตรับเอาไว้นะครับแล้วก็จะขอคุยกับท่านอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับนะก็ขอให้ผลบุญในวันนี้นะครับนะจงต่ออายุให้กับท่านนะครับมีความสุขมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
อาทีนี้อยากคุยกันสักหน่อยหนึ่งไหนๆก็มาแล้ว
ครับครับ ครับ
นะครับ ในส่วนของการบริจาคนะครับนอกจากการจะทำบุญในส่วนของอาจจะเป็นวัดเป็นโรงพยาบาลแล้วนี่ เออแล้วทำไมท่านถึงเลือกในส่วนของการทำบุญแบบนี้ครับอันนี้อันนี้ขออนุญาตคุยนะครับเผื่อมีบางท่านอาจจะอยากจะทราบครับผมเรียนเชิญครับ
ก็ คือเราอยากบริจาคช่วยเหลือพวก ผู้ที่ อ่า ด้อยโอกาสหรือว่าพวกที่
ครับ
ยากไร้นะครับ
อืมครับ
เราก็อยากทำตรงนี้ด้วยครับ
อืมครับ
อืม
อ่าทุกๆวันเกิดท่านท่านได้ไปทำบุญที่ไหนบ้างครับผม
ก็ส่วนมากก็ไปใส่บาตรที่วัดก็
ใส่บาตรอยู่ประจำอยู่แล้วเนาะ
ก็ทำครับประจำ
แต่ว่าครั้งนี้โอ้โหนะท่านท่านได้บริจาคถึง
ครับ
สี่พัน บาทนะครับเอฟ
ครับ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 
ซีนะครับเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะถ้าไม่มีจิตใจที่เป็นกุศลนะครับอย่างแรงนะ
ครับ
ท่านตั้งใจมานะจริงๆบ้านท่านอยู่พนอมนะ
ครับ ครับ <chuckles>
นะฮะแล้วก็เราเองก็ไปแข่งกีฬาด้วยวันนี้เรามาที่อบตดีกว่า
ครับครับ
นะครับแล้วก็ท่านนายกเองก็เลยฝากบอกฝากขอบคุณท่านอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็กำชับให้แอดมินได้คุยกับท่านหน่อยนะครับเพื่อท่านจะเป็นสะพานบุญบอกต่อให้กับพี่น้องหลายท่านนะครับ
ครับ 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 ครับ
รู้สึกยังไงครับในเมื่อบริจาคให้กับทางตัวนี้แล้วเนี่ย
เราก็รู้สึกมีความสุขและก็สบายใจด้วยครับ
ครับ นอนหลับสบายดี
ครับ <chuckles>
นะครับเขาบอกว่าอายุยืนนะถ้าเกิดว่าได้ทำ
ครับครับ <chuckles>
ทำการบริจาคชุดโลงศพนะครับ
ครับ
ชุดโลงศพชุดใหม่นี่จะอยู่ที่ราคาชุดละ สองพันสามร้อย บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพวงหรีดมีอะไรมีดอกไม้นะครับมีดอกไม้จันทร์อะไรด้วยนะครับซึ่งเงินที่ท่านได้บริจาคนะครับก็จะนำไป
ครับ ครับครับ
สมทบนะครับนะในการ บริจาคต่อไปอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงศพต่อไปเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
ครับ
เอาชื่อท่านนะครับนะเข้าไปเข้าไปประกาศในในในทางเจ้าภาพเลย
ครับไม่เป็นไรครับผม ครับผมครับผม
นะครับ นะที่ผ่านมาคือเราเองก็ไม่ค่อยได้ประกาศเพราะว่า ยังไม่ครบบ้างนะครับนะยังไม่ครบชุดอะไรบ้างนะครับ
ครับ
เอาละครับนะฮะแล้วก็อยากจะฝากเชิญชวนพี่น้องนะครับที่อยากจะทำบุญนะครับด้วยการบริจาคแบบนี้กับทางเรานะครับนะฮะท่านจะมีการเชิญชวนพี่น้องนะครับนะฮะยังไงครับผมเชิญครับ
ครับ ก็อยาก ถ้าผู้ที่มี เอ่อ จิตศรัทธาหรือว่ามี พอจะบริจาคได้ก็ให้มาช่วย ๆ กันครับ โครงการนี้คิดว่าดีครับ
ครับ
ครับ
ครับเห็นด้วยตาแล้ว
ครับครับ
นะครับแล้วก็ได้ทำจริงด้วยเนาะ
ครับครับครับ
นะครับนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่
ครับ
ท่าน อนุสรณ์โพธิพันธ์นะครับนะฮะวันนี้ก็ได้เขาเรียกว่ามาทำบุญเนื่องในวันเกิดครบรอบหกสิบสองปีนะครับนะซึ่งท่านเองก็ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับนะฮะมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขกับการให้นะครับแล้วก็หวังว่านะครับการบริจาคในครั้งนี้นะครับนะฮะจำนวนเงิน สี่พัน บาทนะครับที่ท่านได้เมตตาให้ก็จะสมทบในส่วนของกองทุนของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวศพต่อไปนะเดี๋ยวแอดมินจะ นำชื่อของท่านนะครับนะไปประกาศให้ให้พี่น้องที่ได้รับทราบนะครับแล้วก็ท่านก็จะได้บุญได้กุศลด้วยนะเพราะว่าแอดมินเองก็เป็นพิธีกรในส่วนของงาน ฌาปนกิจศพด้วยนะครับ
ครับครับ
สำหรับวันนี้เนาะก็รบกวนเวลาท่านอยู่พอสมควรนะหกนาทีเนาะก็ขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับสวัสดีครับครับ
ขอให้ท่านอายุวันนะสุขะพละนะครับเป็นหนุ่มนะครับแน่นตลอดไปนะครับมีความสุขแล้วก็อายุยืนยาวนะครับนะฮะอยู่
สาธุ สาธุ
เป็น ร่มโพล่มไทรให้กับลูกกับหลานต่อไปนะครับ
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็หวังว่าทุกๆปีทุกๆครบรอบวันเกิดนะเดี๋ยวแอดมินจะรอนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ <chuckles> ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณมากคร
ครับผมครับครับ
ับสวัสดีครับผม
ครับ